แนวกินแลงคนเข้ากะดึกนะคะ อันนี้ต้มเนื้อ ต้มเนื้อบ่ขมพ่อค้าบอกว่าถ้าจะให้ขม เอาดีใส่นำเด้อว่าซั่น กับลาบปลาดุกแห้งๆกับต้ม <laughs> ต้มเนื้อค่ะ ไผมักเนาะ แต่มันบ่ใส่ขมดอก ตอนนี้ก็บ่ทันได้มีดอกนะคะ ยอดวิว <laughs> มีตั้งแต่ยอดนี่ล่ะ ยอดผัก ยอดผักติ้วนี่ล่ะ มีแต่ยอดผักติ้วนี่ล่ะค่ะ เอาไว้กินกับลาบปลาดุกเนาะ <laughs> ยอดวิวยังไม่มี มีแต่ยอดผักติ้วค่ะ มันกินกับลาบปลาดุก กินเพิ่มพลังก่อนไปทำงานนะคะ <laughs> อย่าตกใจนะหนาสดเด้อ เราก็มีสโลแกนของเรานะคะ ว่าเราจะออกกล้องตอนที่เราไม่สวยก็ได้ มาค่ะกินข้าว กินข้าวกับต้ม ต้มแซ่บ บ่เอาขม บ่มักขมนะคะ เอาต้มส้มๆ อืม แซ่บสมชื่อ แซ่บแซ่บ เอากิน บ่ได้กินก็สิได้กินอีกเทื่อหนึ่งก็เที่ยงคืนค่ะ ลาบปลาดุกก็แซ่บคือกัน อืม เข้ากันแรง เข้ากันคักกับเนื้อผักติ้ว ไม่มียอดวิว เอายอดผักติ้วไปก่อน แซ่บค่ะ เนื้อเพิ่นก็ต้มเปื่อยดีดี แซ่บ กินแล้วก็ไปทำงาน เขาบอกไว้ก่อนว่าบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเฮ็ด ถ้าทำเองก็ต้องเป็นวันหยุดหรือว่ามื้อมันอีหลีมื้อจั่งค่อยเฮ็ด นี่ค่ะ ลาบปลาดุกแห้ง ยอดผักติ้ว แซ่บแซ่บ โอ้ นี่คือธรรมชาติจริงๆ มีใบนอนจอพร้อมเนาะ แต่ว่าเราบ่กินดอกเราขนคิงลุก เดี๋ยวเรากินแบบเป็นเมี่ยงดีกว่า ถ้าเป็นกินเป็นเมี่ยง เอา เอาใส่ เราเฮ็ดไปทั่วทีป แล้วเราก็ห่อ แล้วก็กิน อืม ได้อยู่นะคะ อืม แซ่บแซ่บ ซดน้ำใส่พร้อม อืม เนื้อเปื่อยดีดี แล้วเรากับ เฮ็ดแบบบ่บ่นัวลึกค่ะ บ่เค็มบ่นัวลึก พอแซ่บๆนี่ล่ะเขาทำเผื่อให้คนเติมนะผู้ใดอยากเติมแบบบีบบักนาวบีบหยังใส่ถ้าไผมักรสชาติบ่จัดจ้านก็ พอดี บ่ได้ปรุงเค็มไว้ก่อน ลาบปลาดุกก็พอกินอุ้ย แซ่บค่ะ แต่กินแล้วมุ่ยก็บ่อ้วนดอกค่ะเพราะว่ามุ่ยเดินมาแล้วสองหมื่นเก้า บางยาบ่อยู่ไหมสองหมื่นสองพันเก้าก็มี ค่ะล่ะคะเคล็ดลับทำไมถึงไม่อ้วน สดร้อนๆอากาศร้อนๆ <laughs> แห้งร้อนเข้าไปเนี่ย มาค่ะกินข้าวแลงนำกัน กินแล้วไปทำงานสู้ๆค่ะ